สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการสลับที่ของการบวกนะคะ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดนะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์นะคะ มาดูนะคะ การสลับที่ของการบวกจำนวนนับ สองจำนวนนะคะ จะมีนะคะจำนวน สาม บวก สี่ นะคะ สาม กับ สี่ นะคะ ก็จะเท่ากับ เจ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาสลับที่นะคะ ก็เอา สี่ บวก สาม ก็เท่ากับ เจ็ด นะคะ นี่คือการสลับที่นะคะ สาม บวก สี่ เท่ากับ สี่ บวก สาม ก็เท่ากับ เจ็ด นะคะ มาดูต่อไปนะคะ ดูจำนวนต่อไปนะคะ เป็น ยี่สิบสอง นะคะ บวกกับ ยี่สิบสาม นะคะ เป็น สี่สิบห้า นะคะ เราสลับที่นะคะ เอา ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบสอง นะคะ ก็เท่ากับ สี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบสอง บวก ยี่สิบสาม เท่ากับ ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบสอง เท่ากับ สี่สิบห้า นะคะ เรามาสรุปนะคะ การบวกจำนวนสองจำนวนใดๆ สามารถสลับที่จำนวนทั้งสองโดยที่ผลบวกยังคงเท่าเดิมนะคะ ทีนี้นะคะ คุณครูจะให้เราทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนทำหน้าที่ หกสิบสี่ นะคะ ทำข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะ นักเรียนเขียนโจทย์ก่อนนะคะ ในโจทย์นะคะบอกหาจำนวนแทนในช่องสี่เหลี่ยมที่ทำให้ผลบวกทั้งสองข้างเท่ากันนะคะ ตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะ สิบสี่ บวก ห้า เท่ากับนะคะ มันเป็นช่องว่างให้เรา เราก็หาตัวเลขมาเติมก็คือ ห้า บวก สิบสี่ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ